ทอยหกอ้าว อ้าวแพงอะอุ้ยเดี๋ยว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  สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการแบบเขาเรียกว่าจะรีวิวไวลูน่าแต่แต่เราจะหาตัวแทนของไวลูน่ากันนะครับผมซึ่งเราจะเอาลูน่ากับไวลูน่ามารวมกันแต่ปัญหาคือ ปัญหามีจริงนะคือแบบปัญหาคือมันจะไม่เป็น combo กันซึ่งถามว่ายากไหมยากนะไม่ได้ง่ายๆนะครับผมก็พยายามผมคือผมพยายามเต็มที่แล้ว ว่าเออคงน่าจะคล้ายๆเหมือนไวลูน่ากับลูน่าปกติเนาะ โอเคซึ่งถามว่าจี้ที่เราจะใส่ก็จะมีดังนี้ครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมเอาแม่เหล็กออกก่อนแม่เหล็กมันไม่ใช่ตัวนี้มันต้องเป็นอีกตัวนึง มันจะเป็นอีกตัวนึงก็จะเป็นไอ้ถ้าจำไม่ผิด แม่เหล็กอ่าเป็นตัวนี้อ่าจริงด้วย โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวมาบอกก่อนนะครับผมจี้ที่จะใส่ ที่ที่ <laughs> โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่คัดคัดคัด โอเคครับผมก็ถามว่าจี้ที่จะใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็เราจะใส่เป็นหนึ่งรองเท้าบับเบิ้ลสอง สองนี่ครับผมแกมเหล็กดูโอสามมีเจ้าของอาคารสี่โกเลมโลนะครับผมแต่ถามว่าสิ่งที่ผมจะเผชิญด่านตรงนี้คือเราจะไม่เล่นด่าน arena นะ ถามว่าทำไมคือถามว่า มันจะแบบมันเจอตัวโกงก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวคือ Battle กับอัสรันอะถึงแม้จะเป็นตัวแบบว่าตัวสู้แต่ว่า เราไม่มีจี้ป้องกันเลยสักชิ้นเดียว เพราะว่าคือในด่าน arena คือคุณต้องมีหนึ่งคือหมวกกำแพงเหล็กสองเอ่อตราไม่เคลื่อนย้ายสามโกเลมโล่ซึ่งผมมีโกเลมโล่แต่ว่ามันป้องกันไม่ได้นานมากพอนะครับผม ก็ถามว่า มันจะเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ว่าผมก็ขอผ่านกันดีกว่านะครับผมโอเคซึ่งด่านที่ผมจะไปเล่นในดังต่อไปนี้ก็คือจะเป็นด่านนี้ครับผมผมจะไปเล่นด่านไม่ก็เจ็ดตำรวจก็ไม่รอดไปหัดเทพนะครับผมโอเคซึ่ง จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยละกันนะโอเคครับผมตาแรกก็มาเจอกับโอ้โหรีมัสเลยเหรอ น่าจะ โอ้โหน่าจะยากอยู่โอ้โหรีมัสจี้อย่างนี้ฟูฟูแน่นอน น่าจะฟูโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยอ่านจี้ทีหลังกันมา สองครับโอเค ไม่เด้งสามครับ โอ้ยเจ็ด นี่ขนาดใช้คุกกี้เนี่ย โอเค เทิร์นโอเคเรามาดูจี้ของรีมัสก่อนนะครับผมรีมัสจะใส่คือหนึ่งหมดเทพเจ้าเราออฟออกเกาะสองเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำออฟขโมยมาเบิล สามตุ๊กตาเนวานาออฟคัลเลอร์วิตอรี่สี่อุปกรณ์กินแบบเรือบินออฟตหลังฟ้าโอเคน่าจะเก็ตละ แต่ใส่มาขนาดนี้คือแบบ น่าจะยากอยู่สำหรับผมนั้นน่าจะยากอยู่ โอเค เดี๋ยวผมทอยสองครับ มันจะออกสี่ดีประเด็น ยกอาคารขึ้นครับ โอเคมารีมัด เจ็ดโอเคกัดดวงได้ครับผมเปิดมาเป็นโอ้โห ลูกจะหนีไปไหน ลูกจะหนีไปไหนสี่ครับ โอเค มาเลย มา โอเคแปนโรบินออกครับ ขายเมืองครับโอ้โห เรียบร้อย ปัญหาคือจะฆ่าแบ็ครีมัสยังไอจะปัญหาคือจะฆ่ารีมัสยังไงเนี่ยแหละประเด็น เคสี่ครับเดี๋ยวผมทอย เก้าก็น่าจะจบแล้วอ่าได้เก้าไหมโอเคถอยได้เก้าครับมา รีมัสมาอีกทีหนึ่งลูก <laughs> มาอีกทีหนึ่งลูก แต่ผมรู้ว่าการ์ดที่เขาถือเป็นอ้าวเป็นนางฟ้าเหรอ โอเคการ์ดดวงได้ครับผมเปิดมาเป็นโอ้โห เออ ช่างแม่ง โอเคมาตาที่สามตาสุดท้ายก็มาเจอกับยมทูตกุยงแล้ว โอ้โหไอ้ที่ตามเมื่อกี้โคตรแค้นเลย จบเกาะโอ้โห ออกทอยออกเกาะมาได้หกกรีดเลยแบบโอ้โหตาย น่าจะจบเลย เบอร์สิบสอง อืม เอ่อพูดบ่อยไป พูดบ่อยไปปะน่าจะพูดบ่อยไปละเอาจริงๆมา ที่ผมมีเกมโมนัสมาตรงนี้ครับผม ทอยสิบครับ ขอเบิ้ลได้ปะ จริงๆ ถ้าเบิ้ลจะเป็นอะไรที่ดีมาก สิบสองไม่ใช่ ไม่ทำลายด้วยโอ้โห นี่เลยเอาแล้วจะทอยเบิ้ลทำไมเนี่ยไม่มีออกเกาะปะโท โอ้ยตายเครียดเลยประเด็นเครียดเลย แปด โอเคทอนมาครับผมทอนมาได้โอเค double หกเนี่ยเป็นอะไรกับเกาะเนี่ยถามจริง ฮะ โอ้โหหลายรอบแล้วจริงเป็นกับเกาะหลายรอบ แล้วก็ เด้งครับ เออต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เอาจริงๆมันต้องอย่างนี้บะโถ โอเคผมขอดูจี้ก่อนนะที่เขาใส่ก็คือหนึ่งมีจักรพรรดิที่ถูกปลุกออฟค่ามาเบิลก่อสร้าง สองโดนบริการออฟป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีสัตว์สามการไม่มีโหมดออฟป้องกันเอออฟตันของฟ้าและสี่โตเครื่องบิน วี พี ออฟโอ้โหไอ้สัตว์แต่ละออฟ น่ากลัวทั้งนั้น ไม่ทำลายโอ้โห จะพูดยังไงดีเนาะ ดับเบิลสิบสองครับ โอเค เอาไว้ด้วย double สิบ เดี๋ยวดูนะโอ้โห teleport โอ้โหอย่าบอกนะจบ week โอ้โห ถ้าทอยได้สามนี่คือจบอะ เนี่ยโอ้ คือแบบน่าเกลียดมากองจริงโอ้โห น่าเกลียดน่าเกลียดไหมพูดถึงอะ โคตรเจ็บเลยเจ็บใจมากๆเลยโอ้โหตายก็อือหือ ให้ตายเหอะ โอ้โหตายแล้ว ดูนะถ้าเกิดแพ้ตัวนี้นะโหมีกรีดอะ เล่นแบบไวลูน่าเล่นยากมากเล่นแบบไวลูน่าโคตรยากแบบยากโคตรเลย โอ้ตาย และไอ้ตรงที่ไม่ทำลายสองรอบเนี่ยโคตรน่ากรีดสุดแล้วจริง กรีดเข้าไส้ สี่ เออ โอ้โหไม่เด้งสี่ครับอีกที เอา เออนึกว่าจะไม่ได้มาโถโอ้โห ไม่เด้งแล้วก็ไม่ย้ายโคตรยาก ยากโคตรยากที่เชี่ยเก้าครับอือหือ โอ้โห สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นางฟ้า ซื้อ ซื้อต่อ หลุมดำอื้อหือมาครบ สอง อันนี้คือแบบผมใจเย็นก่อนแล้วคือใจเย็นก่อน เจอแบบนี้คือจี๊ดเลยแบบนี้ อืม เออนึกว่าไอ้นี่ปะโท ทอยสี่ครับ โอเค ก็น่าจะได้แล้วมั้งเอาจริงๆมา โอเคทอยสามครับ โอเคไอ้เหี้ยเสือกอยู่แม่งแบบ จับแม่นเกิน โดนอีกครับสองร้อยเปอร์ โอเคโอ้ยราคาขึ้นบนหัวสักทีหนึ่งมาโถ คือยากชิบหายโอ้ ทอยสิบสอง อืม โหคูณสี่ ทอยสิบสองอีกทีหนึ่ง อ่าเร็วเร็วเร็วรีบทอยรีบทอยปะโถเร็ว อือหือ จะไปไหนล่ะจ๊ะ ไปตรงนั้นด้วยซื้อมั้ง เดี๋ยวผมขอดูก่อนคือเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ น่าจะแพงอยู่ <laughs> คูณแปดครับทอย แปด อ่าไม่ขึ้นมาโท นึกว่าจะทอยแบบ miracle ได้โอเคคูณแปดอยู่บนหัวอยู่ น่าจะซื้อเมืองยากอยู่สร้างเมืองยากอยู่ทอยหกอ้าว อ้าวแพงอะอุ้ยเดี๋ยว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  โอ้ แพงเกิน โอ้โห โอ้โหตายโอเคเดี๋ยวผมขอจบ
ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นแบบเวอร์ชัน Copy ถามว่าโอ้โหเล่นยากอยู่เหมือนกันไม่เล่นง่ายๆนะเอาจริงๆเวอร์ชัน Copy ถามว่าถ้าเกิดเอาโกเลมโลกออกใส่อะไรอย่างอื่นได้ไหมก็ใส่ได้ครับผมก็ ถ้าจะใส่ผมจะใส่เป็นก้อนคูณสี่ทำลายล้างเนาะไม่ก็ใส่เป็นอ่าหมัดหมัดไอเนี้ย หนุ่มชกแม่นยำก็ได้เนาะแต่ว่าดูจากสภาพแล้วผมก็น่าจะถ้าเป็นผมไม่มีป้องกันก็จะใส่เป็นไอ้นี่ครับผมเป็นใส่เป็นไอ เครื่องกำเนิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้ากราวิตี้แล้วก็ไอสิ่งที่น่าเกลียดคือทำลายเมืองไม่ออกอันนี้คือแบบอยากจะน่าตบเหมือนกันนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก สองสาม รอบโอ้โห สุดยอดเลยครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็มันเล่นสนุกสนุกเล่นได้แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆนะ <laughs> อย่าหวังเลยเล่นยากนะครับผมเล่นยากนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม ไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย